ครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังผู้ชมทุกทุกท่านนะครับโดยเฉพาะท่านใดที่มีอาชีพในการเลี้ยงหมูนะฮะสำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเดิมนะครับกับช่องเล็กๆของคนเลี้ยงหมูนะครับ เป็น อี พี ประจำวันเสาร์นะครับซึ่งเราก็จะมี ออกอากาศทุกจันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์นะครับสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้นะฮะก็จะมาเล่าประสบการณ์ ตอบคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงหมูขุนหมูนี่แหละครับถึงแม้ว่าช่วงนี้ราคาหมูจะยังไม่ดีเท่าที่ควรนะครับแต่ก็มีโอกาสและก็มีแนวโน้มในทางที่จะปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากออกพรรษา คาดว่าน่าจะผ่าน เทศกาลกินเจนี่ก็น่าจะปรับขึ้นนะครับใครมีหมูก็พยายาม ดูแลขุนหมูนะฮะ เก็บไว้รักษาไว้นะครับถ้าใครยังพอมีทุนยังพอมีกำลังครับ หรือถ้าใคร อ่อนแรงแล้วก็ถอยๆก่อนก็ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีปัญหา หรือว่ามีประเด็นในการสอบถามเข้ามาแล้วก็ อยากจะมาเล่ามาแชร์ให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับหมูแม่พันธุ์นะฮะเกี่ยวกับการให้อาหาร แบบที่มีการผสมนะครับให้อาหารไม่เพียงพอ ทำให้เกิดปัญหานะครับ ซึ่งก็มีหลายท่านนะครับที่สอบถามมาว่าเอ๊ะเวลาหมูแม่พันธุ์ตั้งครรภ์แล้วเนี่ยเวลาคลอดลูกออกมามักจะเป็นนู่นเป็นนี่นะฮะ ส่วนหนึ่งนะครับก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า เป็นมาจาก อาหารที่เราให้หมูแม่พันธุ์บริโภคนะครับ โดยเฉพาะถ้าตัวไหนถ้าเราให้อาหารไม่ได้มาตรฐานหรือว่าขาดสิ่งสิ่งใดไป นะครับก็อาจจะทำให้หมูแม่พันธุ์ตัวนั้นเป็นโรคกระดูกพรุนบ้างอะไรบ้างเพราะว่าหมูแม่พันธุ์เวลาเขาตั้งครรภ์ตั้งท้องเนี่ยก็จะ ลูกเขาก็จะไปแย่งแคลเซียมนะฮะ โดยเฉพาะบ้านๆเรานะครับส่วนมากหลายท่านก็อาจจะให้ บริโภคแต่รำนะครับ ซึ่งจริงๆแล้ว มันก็ไม่ได้ผิดนะครับมันก็เป็นการประหยัดต้นทุนแต่การให้บริโภคแต่รำอย่างเดียวนั้นมันก็ อาจจะมีผลกระทบนะครับ อาจจะส่งผลให้ลูกหมูที่คลอดออกมานั้นมัน ได้รับสารอาหารไม่เพียงพอนะ อาจทำให้หมูแม่พันธุ์ เกิดอาการกระดูกพรุน ขาดแคลเซียมนะครับ กระดูกผุ เจ็บขา เดินไม่ไหวนะครับ นี่ก็เป็นปัญหาปัญหาหนึ่งสำหรับรายย่อยๆเลี้ยงหมูหลังบ้านเรานะครับแต่ถ้าใครเลี้ยง ที่ไม่ขังกรงปล่อยตามธรรมชาติปัญหานี้ก็จะหมดไปนะครับเพราะว่าแคลเซียมมันก็มีอยู่หลายที่หลายอย่างนะครับบางอาจจะไป ดินกินอะไรทำนองนี้เลี้ยงปล่อยจะไม่ค่อยมีเจอปัญหาแต่ถ้าเลี้ยงแบบ กักบริเวณ ใส่กรงตับเนี่ยเราต้องให้อาหารที่มีคุณภาพนะครับ จริงอยู่นะฮะ บางท่านอาจจะคิดว่าเอ๊ะโบราณโบราณเราเลี้ยงเนี่ย ไม่เห็นจะเอาใจใส่ขนาดนี้เลย นั่นมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ ฝนฟ้าอากาศ เชื้อโรคก็ยังไม่พัฒนานะครับ สารเคมีก็ยังไม่เยอะนะฮะ มันก็ยังสมบูรณ์อยู่แต่ทุกวันนี้นะครับจะสังเกตเลยถ้าเราเลี้ยงแบบโบราณโบราณเก่าๆนี่จะ มีผลกระทบนะครับโดยเฉพาะเรามาทำบล็อกปูนเนี่ยบล็อกปูน ขังหมูเนี่ย ถ้าเราให้อาหารกินแต่แกบแต่รำเนี่ย เจอปัญหาแน่ๆนะฮะ ลูกหมูคลอดมาก็อาจจะไม่สมบูรณ์นะครับ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับ เท่าที่ผมเลี้ยงมานะฮะผมก็มีข้อสังเกตอยู่นะครับ ถ้าถามว่าช่วงนี้ผมใช้อาหารประเภทไหนนะครับ ผมก็ใช้อาหารแบบผสมเช่นเดียวกันนะครับแต่ผมจะมีปลาป่นพวกปลาป่นผมก็จะเสริมนะฮะ แต่ก็ไม่ต้องได้ใส่เยอะมากมายนะครับ รำ ละเอียด รำรวมปลาป่นปลายข้าวผมก็จะใส่ สิบกิโลสามสิบกิโลเนี่ย รำสามสิบสี่สิบกิโลเนี่ยผมก็จะใส่ปลาป่นอยู่ประมาณกิโลสองกิโลนะครับอันนี้ก็พอเพียงนะฮะอันนี้ก็ลองนำไปใช้ดูนะครับก็เป็นการประหยัดนะครับประหยัดต้นทุน คือหมูแม่พันธุ์นี่เนี่ยตัวหนึ่งหนึ่งนี้ก็จะอยู่ที่ผมเลี้ยงนะฮะ ก็จะอยู่ที่ พันนะครับ ค่าใช้จ่ายต่อตัวต่อเดือนนะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ให้กิน ให้บริโภคนี่ก็จะตกอยู่ประมาณวันละสองกิโลกว่าๆหรือสามกิโลนะฮะ คือบางท่านเนี่ยนะครับ อาจจะยังมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับแต่ก็ไม่ผิดไม่ถูกนะครับ ในการดูแลแม่พันธุ์บางท่านบอกว่าแม่พันธุ์ผอมเนี่ยอาจจะ ทำให้ผสมติดง่าย หรือ มีลูกดก นั่นคือความคิด ซึ่งเป็นบางท่านนะครับแต่จริงๆแล้วการที่จะมีลูกดกนะฮะ ก็มีหลายท่านสอบถามมาว่ามันจริงไหมต้องให้ผอม ความจริงก็คือถ้าเราจับสัตว์ ที่หมูแม่พันธุ์เราเป็นสัตว์เนี่ย หมูเรานิ่งเนี่ย รอบไข่ตก จับสัตว์แม่นๆไม่ว่าจะผสมเทียมหรือผสมอะไรนะก็มีโอกาสนะครับที่จะได้ลูกดกเช่นเดียวกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยนะฮะ นี่คือเรื่องราวของแม่พันธุ์นะครับสำหรับ อี พี นี้ที่มีท่านสอบถามเข้ามานะครับ แล้วทีนี้ถ้า แม่พันธุ์ตัวไหนนะฮะ ให้ลูกมาแล้วหย่านมแล้วก็ยังไม่มีโอกาสยังไม่เป็นสัตว์สักที ให้เรากลับไปย้อนดูนะครับว่า ตอนที่ช่วงเขาตั้งครรภ์ตอนที่ให้นมอยู่นั้นเราให้เขาบริโภคได้เต็มที่ไหม อาหารมีคุณภาพหรือเปล่ามันก็มีส่วนนะครับไม่ใช่ว่า จะผอมแล้วมันจะ เป็นสัตว์ไวอันนี้ไม่ใช่นะครับคือบางครั้งอาหารที่เราให้เนี่ยมันก็ไม่ค่อยสะอาดนะครับ เช่นว่าเราให้รำเนี่ยบางทีรำก็อาจจะเก่า หรือเก็บไว้นานๆมันอาจจะมีเชื้อรงเชื้อรานะครับวันนี้ก็ต้องพยายามนะครับ ใช้ของใหม่ๆนะฮะอย่าไปใช้รำเก่าถ้าเกิดว่ามันมีสีขึ้นมานะครับ เป็นสีแดงๆเนี่ยอันตรายมากเลยนะสำหรับรำแต่พวกนั้นก็ต้องตักทิ้งนะครับอย่าอย่าไปเสียดายนะครับ คือนี่ก็คือวิธีการเลี้ยงหมูดูแลหมูนะครับที่นำมาฝากท่านผู้ฟังผู้ชมกันในคลิปนี้นะฮะ ก็ขอบพระคุณนะครับที่ ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชมนะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคงจะเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์นะฮะ สำหรับใครที่เข้ามา หรือจะกดติดตามก็จะขอบพระคุณยิ่งนะครับสำหรับ เทคนิคและวิธีการดูแลหมูใหม่ๆหรืออะไรก็รอฟังในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่ารบกวนเวลาท่านผู้ฟังผู้ชมมา ก็พอสมควรนะครับ ก็จึงขอลาไปแต่เพียงแค่นี้นะครับเอาไว้เจอกันในโอกาสต่อไป สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ